สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีทั้งหมดสิบห้าไร่เป็นโฉนดครุฑแดง พื้นที่ตั้งอยู่ที่ ตำบลโพงามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ที่ดิน ของเราก็ก่อนที่จะถึงที่ดินก่อนถึงแปลงของเราก็จะแยกเข้ามาเป็นถนนสาธารณะ ที่เป็นถนนลูกรังนะครับ ส่วนตรงนั้นนะครับจะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ จะแยกเข้ามาเนี่ยประมาณสักสามร้อยเมตรไม่ถึงแล้วครับประมาณสักสองร้อยเมตรเนี่ยนะครับก็จะถึงแปลงนะครับ ถึงแปลงที่ดินที่ดินเป็นเนินเขา นะครับเป็นเนินเขาความลาดชันเล็กๆลงมา ส่วนในแปลงนั้นเขาได้ปลูก มันสำปะหลังเอาไว้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในแปลง จากถนน ที่แยกเข้ามาไฟฟ้ายังไม่ถึง ไฟฟ้าจะอยู่ถนนคอนกรีตนั่นแหละครับนะ ที่จะแยกเข้ามาหาเราประมาณสองร้อยเมตรนี่แหละครับ ต่อมาก็ไม่ไกลแล้วครับเรื่องน้ำลงไฟมันอยู่ตรงนั้นนะครับ แยกจากถนนเส้นใน ปราจีนที่จะวิ่งมาจากนครนายกปราจีนนั้นก็ประมาณสัก สองกิโลนะครับสองถึงสามกิโลนี่แหละครับที่เข้ามาในแปลง ส่วนใหญ่บริเวณพื้นที่แปลงนี้เขาจะปลูกผลไม้กันซะส่วนใหญ่นะครับเป็นทุเรียนเป็น เอ่อ เงาะเป็นทุกอย่างนะครับที่ผมผมผ่านเข้ามาก็จะมีสวนผลไม้แล้วก็มียางพาราอยู่บ้างแล้วก็จะมีการปลูกต้นยูคาอยู่บ้างนะครับ ส่วนนี้คือทางเข้าของแปลงนะครับส่วนด้านขวานี่ก็คือชาวบ้านนะครับมีมีเพื่อนบ้านอยู่ สองหลังนะครับมีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวนะครับ แต่ในแปลงนั้นจะเป็นการปลูกมันสำปะหลังเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในแปลงนะครับ นะครับตัวนี้ผมเดินเข้ามาในแปลงครับตรงนี้เป็นถนนสาธารณะนะครับ แปลงเราคือนี่แหละครับ จะมีต้นมันเขาจะปลูกมันเอาไว้นะครับ ส่วนเมื่อกี้ตอนที่ผมเอ่อเล่าให้ฟังทีแรก ถนนสาธารณะเข้ามาตรงรถผมจอดเข้ามานี่ที่มีคนกำลังถางต้นไม้เข้ามาเนี่ยครับ เข้ามาก็ เป็นถนนสาธารณะนะครับเขาตัดกอไผ่กันอยู่นะครับ ส่วนที่เราเดินอยู่นี่คือถนนสาธารณะนะครับ พื้นที่นั้นมันเป็น เนินเขานะครับมีความลาดชัน ลงไปตามภูมิประเทศนะครับ ส่วนด้านในก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่อีก หลายแปลงนะครับเยอะแยะมากมายเลยส่วนใหญ่เขาจะปลูกมันสำปะหลังแล้วก็จะปลูกยูคากันเอาไว้นะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับเอ่อถ้าเรา จะทำเป็นบ้านพักแล้วก็ทำเป็น สวนผลไม้ ก็โอเคนะครับเพราะว่าแถวนี้เขาก็ปลูกผลไม้กันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นยางพารานะครับ เมื่อกี้ผมผ่านมาก็ทุเรียนก็หลายสิบแปลงเลยครับที่เขาปลูกกันเอาไว้กำลังงามเลย พื้นที่ของเราไม่ต้องถมนะครับแค่ปรับพื้นที่แล้วเราก็ จะทำอะไรก็ได้นะครับในเพราะว่าพื้นที่ของเรานั้นมันเป็นเนินมีความลาดชันแล้วก็ จะมีวิวเขานะครับวิวเขาล้อมรอบ มองไปไหนก็จะมีแต่วิวเขาทั้งนั้นแหละครับ พื้นที่มีทั้งหมดสิบห้าไร่นะครับเป็นโฉนดคู่แดง ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลโพงาม อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนนะครับ แยกจากถนนคอนกรีตเข้ามาก็สองร้อยเมตรนะครับ มีเพื่อนบ้านเยอะแยะมากมาย ติดกับเราเนี่ยกับเพื่อนบ้านนะครับเนี่ยแต่เขามีทางเข้าทางโน้นนะครับ ทางถนนคอนกรีตนะครับ บริเวณนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่เขาปลูกมันทั้งนั้นเลยครับเนี่ยมองไปไหนก็จะมีแต่การปลูกมันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อมาเป็นเอ่อ เป็นบ้านพักเป็นสวนอะไรเงี้ยครับ สร้างบ้านเสร็จแล้วก็ปลูกเป็นผลไม้ก็ได้นะครับ หรือท่านใดที่มีกิจการ ขุดดินขุดลูกรังขายก็ได้นะครับ ก็ได้เพราะว่าเป็นโฉนดนะครับแล้วก็การเขตแล้วขออนุญาตเสร็จก็ขุดได้นะครับพื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นโฉนดสิบห้าไร่นะครับขายอยู่ที่ไร่ละสี่แสนบาทราคาต่อรองได้นะครับราคานี้ต่อรองได้นะครับได้เยอะเลยอยู่ที่เรามาดูที่แล้วพอใจชอบใจเดี๋ยวได้ต่อรองกับเจ้าของเขานะครับ ทำเป็นบ้านสวนบ้านพักปลูกผลไม้ ก็ได้นะครับ ทำกิจการอะไรอยู่ในใจเราก็ทำได้นะครับแล้วแต่ท่าน เพราะว่าพื้นที่ก็ไม่ได้เปี่ยวนะครับพื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมแต่ตอนนี้เขาให้เช่าปลูกปลูกมันกันเอาไว้นะครับ พื้นที่สวยนะครับท่านใดที่กำลังมองหาพื้นที่อยู่บริเวณตำบลโพงามปัตตนคามนี้เอาไว้ ทำ บ้านพักบ้านตากอากาศหรือว่าทำเป็นธุรกิจของท่านก็แปลงนี้ก็โทรมาคุยกันได้นะครับวิวเขาล้อมรอบนะครับมองไปไหนก็มีแต่วิวเขามีเพื่อนบ้านนะครับ ตรงนี้ก็มีคนตัดตรงทางเข้านะครับเขากำลังจะทำทางไปนู่น ไปหาที่เขาอีกหนึ่งแปลงนะครับเขาตัดต้นไม้ที่ขวางทาง ของเขาอยู่นะครับ พื้นที่มีทั้งหมดสิบห้าไร่นะครับ เป็นโฉนดคุดแดง ขายอยู่ที่ไร่ละสี่แสนบาทราคาต่อรองได้นะครับ พื้นที่อยู่ที่ตำบลโพงามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนนะครับ สงสัยประการใดก็โทรมาคุยกับผมได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด หก สาม เก้า แปด เก้านะครับไลน์ก็เบอร์นี้นะครับทักไลน์เบอร์นี้ก็ขึ้นเนี่ยนะครับ เล่นไลน์เบอร์นี้ทักไลน์เบอร์นี้ได้เลยเผื่อท่านใดสนใจแล้วอยากจะดูโฉนดก็ทักไลน์เบอร์นี้มานะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชมเรื่องการรีวิวขายที่ของผมนะครับ ท่านใดที่อยากจะเห็นก่อนใครก็กดติดตามเอาไว้นะครับเราผมรีวิวก็จะขึ้นของท่านเป็นคนแรกๆนะครับ ถ้าเกิดว่าแปลงนี้ยังไม่ถูกใจแปลงต่อไปอาจจะถูกใจ แต่ถ้าเกิดว่าเรารอเปิดดูมันอาจจะช้านะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านกดติดตามก็จะขึ้นเลยสนใจโทรมาก่อนเขาผมเคยขายที่ภายในสองชั่วโมงมาแล้วนะครับ รีวิวเสร็จขายเลยนะครับเพราะว่าเขาได้กดติดตามผมเอาไว้แล้วก็ โทรนัดคุยเจอกัน ขายเลยครับเคยมีครับเคยมีวันเดียวก็ขายแล้วครับก็มีนะครับ แปลงหนึ่งบางทีสี่ห้าไร่ขายสามวันก็มีนะครับเคยขายมาแล้วนะครับเพราะว่าเขาได้กดติดตามเพราะว่าไม่ต้องรอช้านะครับเปิดดูอาจจะช้านะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นั้นผมก็ขอไปก่อนเนาะไปก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดสน สงสัย เรื่องการระยะทางเรื่องโฉนดอยากจะเห็นอะไรนี้ครับก็โทรมาคุยมาทักไลน์กันได้นะครับ แปลงนี้ผมไปก่อนนะครับขอท่านโชคดีนะครับ ผมไปก่อน สวัสดีครับ